สวัสดีครับ สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่วงของเปิดโลกนิทานเย้เย้เย้ แล้วก็ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการอีกแล้วจ้า อืมวันนี้ได้ดีแต่จ้ะ โอ้วันนี้ยกไม่ทันครับ ว้ายโถ่ให้ตื่นเต้นหน่อยจี แหมน้องๆเขาจำได้แล้วแหละ อืมก็เหมือนเดิมครับรายการของเรานะครับยังคงมีนิทานดีๆมาให้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ อืม แล้ววันนี้เป็นเรื่องอะไรอ่ะ อยากจะรู้เดี๋ยวต้องลุ้นเอา เอ้ยนี่ดอกเหรอ เอ้าถ้าบอกให้กับน้องๆน้องๆก็ไม่ตื่นเต้นสิครับ โอ้ย เฮ้ย นี่เรื่องเซ็งอยู่นะนายเนี่ยเอาฉันยิ่งเซ็งๆอยู่อ๋อ ไม่สบายใจเรื่องอะไรผม เฮ้ย น้องๆครับ ที่สนหงไตวัดนะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้คนเรานะครับทำในจิตใจนั้น มันถึงแบบว่าแบบว่าไม่กลัวดาดกันกันเลย ทำไมครับ ก็ที่สนหงถอดรองเท้าไว้ไงจะขึ้นแต่วัดไงขึ้นแต่โดดเนี่ยอ๋อจะเข้าไปในโบสถ์เออที่สนหงก็ถอดรองเท้าไว้เธอแป๊บเดียวเป็นยังไงสองคู่เลย โดนขโมยแต่ขโมยของเขานา ไอ้ตกลงไอ้ที่พูดมาเนี่ย เออ รองเท้าไม่ได้หายเออไปขโมยรองเท้าเข้ามาเออ อะไร น้องๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ดีไม่ ไม่ดีนะครับการลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยครับแหมจะมากจะน้อยนี่ก็คือไม่ดีละนะครับฟังอาจจะดูเหมือนลักเล็กขโมยน้อยแต่จริงๆการขโมยปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นบาปแล้วเป็นบาปไม่พอนะครับแหมโดนตำรวจจับด้วยนะเอ้าฉันเนี่ยถูกเลยจะถูกยังไงพงอ้าวคราวที่แล้วนะครับที่สนหงไตวัดอืมเป็นยังไงเอารองเท้าไตถอดไว้คู่หนึ่งแป๊บเดียวโดนขโมยเลยอืมคราวนี้นะที่สนหงก็เลย ขโมยนะสองคู่ได้กระไรหนึ่งคู่เอ๊ะคุ้มเลยท่านน้องเนี่ยคุ้มเลยคุ้มเลย จะไปคุ้มยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าทำความผิดทำบาปแล้วครับแล้วตำรวจเจอนะครับน้องๆการลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยตำรวจถ้าจับได้เนี่ยโดนจับด้วย เหรออุ้ยไม่เชื่อไม่น่ากลัวหรอกอ้าวนี่แล้วอย่างนะพงษ์ มันเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมด้วยครับ ได้ยินไหมคำโบราณคำโบราณอะทำไมอะที่เขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เฮ้ย เฮ้ยไม่เชื่อแล้วยุคนี้ยุคยุคนี้เขาไม่เชื่อแล้วอ้าวถ้าไม่เชื่อนะพงษ์แอบวันนี้นะครับพี่ต้นมีนิทานดีๆครับที่สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้น้องๆฟังกันเลยจริงเหรอ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับช่วงครูแอนเล่าเรื่องกันเลยครับไปกันเลยครับน้องๆ โอเค
เรื่องโสนน้อยเรือนงาม ที่เมืองโรมวิสัย พระเจ้าโรมวิสัยและพระมเหสี มีพระธิดาอันเป็นที่รักยิ่งพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าเจ้าหญิงโสนน้อยเรือนงาม ชื่อนี้ตั้งขึ้นเนื่องจากเมื่อแรกเกิดนั้น เจ้าหญิงถือเรือนไม้หลังงามมาด้วย เรือนไม้แสนสวยหลังนี้เป็นเรือนวิเศษ สามารถขยายขนาดได้ตามต้องการ จึงเป็นของเล่นชิ้นโปรดที่เจ้าหญิงถือติดตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเจ้าหญิงโสนน้อยเรือนงาม มีอายุสิบห้าปี โหรหลวงทำนายว่าจะมีเคราะห์หนักนัก ต้องแก้ไขโดยให้รีบออกไปจากเมืองนี้ และต้องเดินทางไปตามลำพังด้วย เจ้าหญิงจึงจำใจต้องลาจากบ้านไปด้วยความโศกเศร้า ก่อนออกเดินทาง เจ้าหญิงโสนน้อยเรือนงาม ต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดชาวบ้านธรรมดา และเอาเครื่องทรงเจ้าหญิงห่อผ้าเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของเธอเอง พระอินทร์ผู้ทรงอำนาจบนสวรรค์ รู้สึกสงสารเจ้าหญิงโสนน้อยเรือนงาม ซึ่งเป็นสาวน้อยที่มีจิตใจงดงาม จึงแปลงกายเป็นชีปะขาวมามอบยาวิเศษให้ ยานี้จะช่วยรักษาคนตายให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เจ้าหญิงโสนน้อยเรือนงาม ออกเดินทางต่อไปและนางก็ได้พบหญิงคนหนึ่งนอนตายเพราะถูกงูกัด เจ้าหญิงจึงใช้ยาวิเศษช่วยรักษาจนฟื้นคืนชีพกลับมาดังเดิม หญิงคนนี้ชื่อว่า นางกุลา นางกุลาขอเป็นข้ารับใช้ของเจ้าหญิง แล้วทั้งสองก็เดินทางต่อไปด้วยกัน ที่เมืองนพรัตน์พระเจ้านพรัตน์และพระมเหสีมีพระโอรสรูปงามชื่อว่าเจ้าชายวิจิตรจินดา แต่ตอนนี้ผู้คนทั้งเมืองพากันโศกเศร้า เพราะว่าเจ้าชายถูกพญานาคกัดจนตาย พระเจ้านพรัตน์และพระมเหสียังคงเก็บศพของเจ้าชายเอาไว้อย่างดีเพราะเชื่อในคำทำนายของโหรหลวงซึ่งบอกไว้ว่า หลังจากที่เจ้าชายวิจิตรจินดาตายไปเป็นเวลาเจ็ดปี จะมีเจ้าหญิงจากเมืองอื่นมาช่วยรักษาให้ฟื้นคืนชีพ ซึ่งเจ้าหญิงองค์นี้ก็คือเนื้อคู่ที่แท้จริงของเจ้าชายนั่นเอง เวลานี้ก็ครบกำหนดเจ็ดปีแล้วพระเจ้านพรัตน์จึงสั่งให้ทหารไปป่าวประกาศหาคนมารักษาเจ้าชาย เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามและนางกุลาได้เดินทางมาจนถึงเมืองนพรัตน์ และได้ยินประกาศนี้จึงเข้าไปในวังและขออาสารักษาเจ้าชายโดยขอให้กั้นม่านเจ็ดชั้นและห้ามไม่ให้มีผู้ใดเข้ามา ในขณะที่กำลังรักษาอย่างเด็ดขาด จึงมีเพียงแต่นางกุลาที่อยู่รับใช้เจ้าหญิงเท่านั้น เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามเปลี่ยนชุดใหม่มาสวมเครื่องทรงของเจ้าหญิงและรักษาเจ้าชาย พิษพญานาคที่คายออกมานั้นเป็นไอพิษซึ่งร้อนมาก เจ้าหญิงพยายามอดทน แม้ว่าจะโดนไอพิษแผดเผา เมื่อรักษาสำเร็จแล้วเจ้าหญิงจึงรีบถอดเครื่องทรงแล้วไปอาบน้ำเพื่อคลายความร้อนจากไอพิษนั้น ในระหว่างนั้นเอง นางกุลากลับเริ่มคิดไม่ซื่อกับเจ้าหญิง นางกุลารีบเอาเครื่องทรงของเจ้าหญิงมาสวมแทนทันที เมื่อเจ้าชายวิจิตรจินดาฟื้นขึ้นมาแล้ว ใครๆก็เข้าใจกันไปว่า นางกุลาก็คือเจ้าหญิงที่มารักษาเจ้าชายตามคำทำนายนั้น ส่วนเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามผู้น่าสงสาร นางกุลากลับอ้างว่าเป็นนางทาสผู้รับใช้ของนางเอง แต่ยังไงก็ตาม ทุกคนก็ยังคงสงสัยนางกุลาอยู่ดี เพราะดูว่านางมีกิริยามารยาททราม ไม่สมกับการเป็นเจ้าหญิง ซึ่งได้รับการอบรมมาอย่างดี เมื่อถูกสั่งให้เย็บกระทงใบตองมาถวาย นางกุลาก็เย็บไม่ได้ ก็โยนใบตองทิ้งไป เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม เก็บใบตองมาเย็บเป็นกระทงยังสวยงาม แล้วนางกุลาก็แย่งเอากระทงนั้นไปถวาย และอ้างว่าเป็นฝีมือของตน เจ้าชายวิจิตรจินดาไม่รู้สึกนึกรักนางกุลาเลยแม้แต่น้อย เพราะว่านางกุลามีนิสัยใจคอหยาบช้าและมารยาททราม เจ้าชายจึงขอออกเดินทางไปท่องเที่ยวทางทะเล ก่อนที่จะต้องกลับมาเพื่อเข้าพิธีแต่งงานกับนางกุลา พระเจ้านพรัตน์ให้นางกุลาย้อมผ้ามงคลเพื่อใช้ผูกประดับหัวเรือของเจ้าชาย แต่นางกุลาก็ย้อมไม่เป็น จึงโยนของทิ้งไป นางไม่สนใจและไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้น เฝ้าแต่รอวันที่จะได้แต่งงานกับเจ้าชายเท่านั้น เจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม นำผ้าและสีที่นางกุลาโยนทิ้งมาย้อมเป็นผ้าที่สวยงามมาก เมื่อนางกุลาเห็นผ้าผืนนี้เข้า ก็รีบแย่งและนำไปถวายเจ้าชาย แล้วอ้างว่าเป็นฝีมือของตน เมื่อเจ้าชายวิจิตรจินดาเริ่มออกเดินทาง เรือไม่ยอมเคลื่อนออกจากท่า เจ้าชายคิดว่าคงจะมีผู้มีบุญญาธิการต้องการฝากซื้อสิ่งของบางสิ่ง จึงสั่งให้มหาดเล็กเข้าไปถามคนในวังว่ามีใครต้องการสิ่งใดบ้าง ทุกคนต่างก็พากันฝากซื้อของ เหลือแต่เพียงเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม ซึ่งมหาดเล็กหาตัวไม่พบ ดังนั้น เรือจึงยังไม่เคลื่อนออกจากท่า เจ้าชายได้สั่งให้มหาดเล็กกลับไปค้นหาผู้ที่หลงเหลืออยู่อีกครั้ง ในคราวนี้ มหาดเล็กค้นหาจนทั่ววัง จึงพบกับเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงาม ซึ่งถูกนางกุลาจับไปขังไว้ที่ท้ายวัง เจ้าหญิงดีใจมากและขอให้ช่วยซื้อเรือนงามของสโนน้อยมาฝากด้วย แล้วเรือของเจ้าชายวิจิตรจินดาก็เคลื่อนออกจากท่าได้ สายลมดลบันดาลให้เรือมุ่งไปที่เมืองโรมวิสัย เจ้าชายจึงสั่งให้หยุดเรือที่ท่าน้ำของเมืองแห่งนี้ แล้วพามหาดเล็กขึ้นมาเดินเล่นชมเมือง เมืองโรมวิสัยเป็นเมืองท่าที่สวยงาม พืชผลอุดมสมบูรณ์และสงบร่มเย็น เจ้าชายชมเมืองอย่างเพลิดเพลินและซื้อของฝากตามที่ทุกคนต้องการ มีเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าชายยังหาซื้อไม่ได้ และสิ่งนั้นก็คือ เรือนงามของสโนน้อย ซึ่งเป็นของที่นางทาสคนหนึ่งฝากซื้อ เจ้าชายได้เดินถามหาเรือนงามของสโนน้อย และชาวเมืองต่างก็บอกว่าของสิ่งนี้น่ะมีชิ้นเดียวและมีอยู่ในวังหลวงเท่านั้น เจ้าชายวิจิตรจินดาตั้งใจจะซื้อของฝากให้ครบ จึงจำเป็นต้องเดินทางเข้าไปในวังหลวงเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าโรมวิสัยแล้วขอซื้อเรือนงามของสโนน้อยตามคำขอของนางทาส พระเจ้าโรมวิสัยและพระมเหสีรู้สึกแปลกใจที่มีคนต่างถิ่นรู้จักเรือนงามของสโนน้อย จึงถามถึงนางทาสคนนั้นว่ามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วพระเจ้าโรมวิสัยและพระมเหสีต่างก็ดีใจเป็นที่สุดเมื่อได้รู้ว่า นางทาสคนนี้ก็คือเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามผู้เป็นพระธิดาแสนรักนั่นเอง พระเจ้าโรมวิสัยรีบมอบเรือนงามของสโนน้อยแก่เจ้าชายโดยสั่งให้ทหารเอกสองคนเป็นผู้เชิญเรือนงามของสโนน้อยไปส่งให้ถึงเมืองนพรัตน์อีกด้วย เมื่อเจ้าชายวิจิตรจินดากลับมาถึงเมืองนพรัตน์ ก็รีบนำเรือนงามของสโนน้อยไปให้นางทาส เจ้าชายแปลกใจมากที่ทหารเอกจากเมืองโรมวิสัย รีบเข้าไปทำความเคารพนางทาสคนนี้ทันที ทันใดนั้นเอง เรือนงามของสโนน้อยก็ขยายเป็นเรือนหลังใหญ่ที่สวยงามมาก ภายในมีข้าวของเครื่องใช้ของเจ้าหญิงพร้อมพรั่ง แล้วทหารเอกก็เชิญให้นางทาสเข้าไปอยู่ในเรือนงามหลังนี้ เจ้าชายวิจิตรจินดาจึงได้รู้ว่านี่คือเจ้าหญิงตัวจริง เจ้าชายวิจิตรจินดาโกรธนางกุลามากที่บังอาจใช้เล่ห์ร้ายหลอกลวงทุกคน และยังกลั่นแกล้งเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามให้ต้องตกระกำลำบากมาเป็นเวลานาน เจ้าชายจึงสั่งประหารชีวิตนางกุลา แต่ว่าเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามขอให้เจ้าชายไว้ชีวิตนางกุลาเพราะเจ้าหญิงไม่เคยคิดถือโทษโกรธเคืองนางกุลา เจ้าชายจึงยอมยกโทษให้แล้วเนรเทศนางกุลาออกจากเมือง เจ้าชายวิจิตรจินดาแต่งงานกับเจ้าหญิงสโนน้อยเรือนงามท่ามกลางความยินดีของพระบิดาและพระมารดา จากนั้นทั้งสองพระองค์ก็อยู่ร่วมกันยังมีความสุขตลอดมา
องค์หญิงสโนน้อยเรือนงามเป็นยังไงครับน้องๆน่ารักนะครับเห็นไหมครับว่าแทนที่ตัวเองนะครับโดนกลั่นแกล้งนะพงษ์โดนแกล้งบ่อยๆเลยนะครับแทนที่จะแบบแหมไปโกรธไปเคืองไปอะไรนางกุลาไม่มีนะยังให้อภัยอีกครับน้องๆให้อภัยนางกุลาครับไปขอ พระโอรสบอกว่าแม่อย่าเลยท่านอย่าไปประหารนางกุลาเลยสุดท้ายนางกุลาก็ไม่ได้โดนประหารชีวิตเพราะความใจดีครับความรู้จักให้อภัยของ องค์หญิงของเราหรือว่าองค์หญิงโสนน้อยเรือนงามเนี่ยโอ้พระธิดาเนี่ยนะใช่ใช่ใช่ดังนั้นนะครับน้องๆครับ เวลาที่น้องๆมีปัญหาอะไรกับเพื่อนๆนะครับให้นึกอยู่ในใจเสมอนะครับว่าเราต้องรู้จักให้อภัยนะครับบางทีเพื่อนเราอาจจะทำความผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับเราก็ให้โอกาสเขาเพราะว่าการให้อภัยนะพงษ์นอกจากที่จะทำให้เพื่อนๆรักเราแล้วเนี่ยยังเป็นการที่ทำให้เพื่อนๆเห็นว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีใจกว้างด้วยครับโอ้โห อันนี้ดีเลยต้น เป็นยังไงอืมอันนี้แค่เรื่องแรกนะครับ อยากจะดูเรื่องต่อไปหรือยัง อยากแล้วงั้นในโชว์เรื่องที่สองกันเลยครับเฮ้ยถ้าจะดีแน่
เรื่องกาดำกับหงส์ขาว ทำไมขนดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ ทำไมหน้าดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ บินผ่านทานน้ำใสๆรำไรรำไรขาวขาวในน้ำ โฉบปีกเกาะบนขอนไม้สวัสดีทักทายหงขาวงามงาม แช่น้ำทั้งวันใช่ไหมขนจึงขาวได้ไม่มีสีดำ กากระโจนลงน้ำแล้วแช่ขาวแน่สวยแน่ขาวแน่หายดำ ขัดปีกขัดขนขัดขัด เงาในน้ำชัดกาหัวขมำ ฮึดฮัดขัดอกขัดใจทำไมทำไมยังดำดำดำ ขนหงร่วงหลุดกาเก็บมาแซมมาเหน็บกระด่างกระดำ ฮัดเชยขนขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ คลุกทรายขาวขาวคล้ายคลุกแป้งกาดำยิ้มแฉ่งมาร่ายมารำ ฮัดเชยทรายขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ คอตกร้องไห้แงแงทำไมมีแต่ขนดำดำดำ ทำไมไม่ขาวเหมือนเขาเศร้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 าดำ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  หงเตือนเพื่อนรักกอกาตัวเรามีค่ามากกว่าขาวดำ ใจดีคิดดีทำดีไม่ใช่อยู่ที่ขาวขาวดำดำ
เป็นยังไงบ้างพงนิทานของเราเรื่องนี้ โอ้ยอยากจะร้องแก้แก้แก้เลย อ๋อทำไมอ่ะ นี่ไงตัวดำ นี่แหมเข้ามุกเข้าทางเลยเนี่ย น้องๆเห็นไหมครับว่าความต่างของนิทานเรื่องแรกกับเรื่องที่สองนี่ต่างกันนะเรื่องแรกนะครับน้องๆอาจจะออกแนวแบบว่าปรำปราเห็นไหมเรื่องเราจากคุณปู่คุณย่าส่งทอดกันมาเลย อืมแต่เรื่องนี้ครับใกล้ตัวน้องๆออกมาอีกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีกาครับ อีกาเหรอ ใช่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดคำไม่สุภาพให้น้องๆฟังสิ เอางั้นให้เรียกอะไร คุณกาสิคะ นี่ อันนี้มันไม่ได้ไงคืออีกาเนี่ยเขาเรียกอีกาจริงๆก็ต้องเรียกอย่างนี้ อ๋อเหรอ อ่า อีกานะครับน้องๆเห็นไหมครับว่า จากการที่อีกานะครับเกิดมาตัวดำไงพงษ์ เห็นหงขาวครับแม่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าน้อยเนื้อต่ำใจครับที่เห็นหงเนี่ยขาวกว่าตัวเอง อืมก็พยายามนะครับที่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยแหมมีผิวขาวขนขาวอย่างเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมพงษ์ หงขาวเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงามโอ้โหบินแต่ละทีนี่ขาวนวลตา อืมแต่อีกาที่บินนี่ตัวดำๆเลยนะแล้วคนแบบไม่ค่อยชอบ อืมอีกาก็เลยรู้สึกแหมอยากจะขาวมั่งอ่ะทำยังไงดีอ่ะ อืมก็เลยดึงขน หงขาวมันเสียบเสียบตามตัวครับ โอ้โหเต็นแน่นเลยนะครับ <laughs> เป็นสีต่างกันเลยไงอ่าเต็นแน่นเลย <laughs> ก็เลยดูแบบว่ายังไงก็ไม่สวยครับเพราะว่าตัวเขาดำไงครับจะแก้ยังไงก็ยังดำอยู่นะครับอืม แต่สุดท้ายนะครับแหมกาดำก็ได้ผมค้นพบความจริงครับพงษ์ ว่าจริงๆแล้วการที่เราจะเป็นคนดีได้นั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก มันอยู่ที่ไหนครับต้น มันอยู่ที่ในหัวใจครับ โอ้โห อยู่ใน หัวใจ ใช่แล้วครับการทำความดีอยู่ที่หัวใจครับอืมดังนั้นน้องๆนะครับแหมฟังเรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ได้นะครับว่า น้องๆอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ยพงษ์ไม่เหมือนกันหรอกครับนะเมื่อไหร่ที่น้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแม้ทำไมเราไม่ดีเท่าเขา เอ๊ะ ทำไมเราถึงเตี้ยอืมทำไมเราถึงอ้วน โอ้ นะครับหันไปทางอื่นสิมาทำไมทางนี้เราอ๋อเหรอ <laughs> ทำไมเราถึง ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบนั่นเองนะครับดังนั้นน้องๆอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับการเป็นคนดีอยู่ที่จิตใจครับไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกครับ อืมโอ้โหอันนี้ดีเลยโอ้ วันนี้สากได้ดีแต่ว่าเออต้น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 มีช่วงหนึ่งนี่ ใช่ครับเรายังมีอีกช่วงหนึ่งครับที่จะมาฝากสิ่งดีๆให้กับน้องๆครับ นั่นก็คือช่วงของฝากจากนิทานนะเอิงเอ๋ยไปดูกันเลยจ้า
หมาลอบกัด คนที่ลอบทำร้ายหรือกลั่นแกล้งผู้อื่นลับหลัง เช่น นี่เธอมีปัญหาอะไรมาพูดกันได้ อย่าทำตัวเป็นหมาลอบกัด เอาเรื่องส่วนตัวไปพูดให้ฉันเสียหายเลย
เหมือนเดิมครับแหมท้ายรายการแหมน้องๆรอดูเลยนะบางคนนี่แบบนั่งรอเลยนั่งจดเลยเดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาละของแจก <laughs> นิทานดีๆทั้งนั้นนะครับวันนี้หนังสือที่เรานำมาแจกให้กับน้องๆนะครับไม่ใช่นิทานนะแต่ว่าแหมเป็นหนังสือที่ เป็นอีกเล่มหนึ่งนะที่พี่ต้นก็อยากได้ครับแกอยากได้ทุกเล่มแต่ต้นอุ้ย ขอโทษนายอยากได้ทุกเล่มแต่ต้น <laughs> ดีมากพูดจาให้สุภาพอย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้รู้นะครับแหมพูดแกไม่สุภาพ ดีๆนายอยากได้ทุกเล่มเลยใช่ไหมก็อยากได้นะครับเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการละเล่น การละเล่น ของเด็กไทยนะครับได้เล่มนี้ไปเนี่ยโอ้โหน้องจะรู้เลยนะครับว่าการละเล่นของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่นอะไรกันบ้างนะเขายังไม่มีเกมอ่ะเขาเล่นอะไรกันอืมก็น้องคนไหนที่อยากได้นะครับก็เขียนจดหมายมาครับมาเล่าความดีของน้องก็ได้นะครับอาจจะไม่ติชมอาจจะมาเล่านิทานมาเล่าความดีการให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยการช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เราก็จะมอบกับหนังสือกลับไปนะครับอืมเอาละวันนี้ หมดเวลาลงแล้วครับอืมพบกันใหม่คราวหน้านะครับกับที่ต้นที่สุลงสุดหล่อและครูเอนใจดี กับช่วงของเปิดโลกนิทานครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ยี่
นักคนพักอาศัยบาง ติดนักหนา ทุกปาคิงดงามมีนะ ผู้ชื่น ในนิ